ไก่ที่ไม่กินข้าวเป็นเพราะสาเหตุอะไร ผมจะยกกรณี 1. ไก่เบื่ออาหาร 2. ไก่เป็นระบบภายใน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ ช่วงนี้นะครับก็ห่างคลิปหน่อยนะครับ เพราะ ไปไล่ตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ ไปชมคลิปให้เพื่อนๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ไปหาหรือบางทีไปแล้วคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับ ของผมนะผมไปหาเพื่อนๆบางทีคอมเมนต์หายนะคอมเมนต์หายมันก็ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะหรือ เกิดจากสาเหตุที่ เรา ให้กุญแจกับเพื่อนๆไปแล้วไม่ได้เอากุญแจออกหรือไม่อันนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะฮะ ให้กุญแจใครแล้วนะฮะก็ เอาออกให้เขาด้วยนะครับเวลาเขาไปคอมเมนต์อะไรจำพวกนี้มันก็จะ ไม่ติดขัดอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่เราให้กุญแจคนอื่นแล้วคนอื่นมาคอมเมนต์ไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ นะก็บอกเพื่อนๆนะครับ มาเรามาคุยถึงเรื่องไก่ที่เบื่ออาหารหรือไก่ ไม่กินข้าวนะครับเราก็จะมีวิธีการฝึกนะ ฝึกให้ไก่กินข้าวมาเหมือนเดิมนะครับนะ ปกติแล้วไก่เราก็จะให้2กระเพาะเช้าเย็นนะฮะเช้าเย็น1กระเพาะเช้านะฮะ เมื่อเราให้ข้าวเช้าเนี่ย นะฮะเราก็จะมีแก้วตวงนะ ก็ประมาณแก้วเป๊กนะครับประมาณแก้วเป๊กของเราก็จะได้1กระเพาะนะฮะ เราก็จะจับเวลา5นาทีนะ5นาทีถึง10นาทีนะ บางตัวนะบางตัวกินไวบางตัวกินช้ากินไม่เท่ากันนะบางตัวกิน5นาทีนี่ก็เกลี้ยงแล้วนะครับเกลี้ยงแล้ว นะแล้วก็บางตัวกินช้าเนี่ยนะฮะเราก็จะให้เวลาไปเลย10นาทีนะบางทีเราให้เราไม่ได้ จับเวลาตั้งเวลาหรอกนะครับเราให้แล้วก็ทิ้งไปเลยนะ เราไม่ได้เก็บข้าวเก็บอะไรที่เหลือออกอย่างพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะทำการฝึกที่ให้ไก่กินข้าวนะฮะเราก็จะจับเวลาประมาณ 5-10 นาทีนะเอา10 นาทีเลยก็ได้นะบางตัวกินข้าวช้านะฮะ เราก็จะให้แบบนี้นะฮะเช้าเย็นนะ เช้าถ้าเหลือเราเอาออกเลยนะครับ เย็น เหลือเราเอาออกนะ ฝึก ประมาณสัก5 วันถึง7 วันนี่ก็น่าจะเห็นผลละนะพอถึงเวลาเขาก็จะรีบกินเองนะครับ ถ้าเขาไม่กินนะถ้าเขาไม่กินเราเอาออกนะฝึกแบบนี้ฝึกไปเรื่อยๆนะฝึก ประมาณสัก7 วันนี้ก็น่าจะเห็นผลละนะหรือไม่ถึง7 วันก็น่าจะเห็นผลละ5 วันเนี้ยนะ3 วันนี้ นะไก่หิวมากๆก็มันก็จะทำให้กิน ข้าวเปลือกนะครับกินอาหารของเรานะ แล้ว กรณีนะฮะที่2นะ ไก่บางตัวที่ไม่กินข้าวอาจเกิดจากระบบภายในก็ได้นะเกิดจากระบบภายใน นะเราก็จะทำการ ดมปากดูว่ากิน ปากเขามีกลิ่นไหมนะถ้ามีกลิ่นแสดงว่ามันก็จะเป็นระบบภายในนะ ปากเป็นคอดอกไหมเป็นฝ้าไหมจำพวกนี้นะครับ เราก็จะให้เป็นพวกยาแก้อักเสบนะยาแก้อักเสบก็ดีที่สุดนะครับยาแก้อักเสบ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับ เราจะให้2อย่างนี้ก็ได้นะให้2อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะให้ยานะให้ยาช่วงเย็นนะให้ยาช่วงเย็น ปกติแล้วยาแก้อักเสบกับยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะฮะมันจะออก ฤทธิ์อยู่ประมาณ3วันนะเราก็จะให้ วันเว้นวันไปนะครับยาแก้อักเสบกับยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับ เราก็ดูระบบว่า มันเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมนะสัก3วันเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะให้ อาหารนะ2กระเพาะเช้าเย็นเนี่ย นะเราก็จะดูว่าไก่มันกินข้าวขึ้นไหม หรือไก่ ยังกินข้าวได้น้อยนะครับ ก็สังเกตไปเรื่อยๆเราก็จะให้ข้าวเป็นเวลาไปนะฮะเช้าเย็นนะครับ จากกรณีไก่ป่วย นะครับ ไก่ป่วยเนี่ยมันป่วยเพราะอะไรนะป่วยบางทีป่วยเป็นระบบภายในเป็นขี้เขียวขี้ขาวนะเป็นหวัดนะ เป็นพวกนี้นะเราก็จะให้ยาไปนะบางทีไก่จำพวกนี้ นะไก่ป่วยมันก็จะกินข้าวได้น้อยนะครับหรือไม่กินเลยนะไม่กินเลย นะครับเราก็รักษาการป่วยไป ให้ยาไปนะ ถ้าไก่ เป็นหวัดนะฮะเราก็ให้ยาเรารักษาให้หายก่อนนะ แล้วข้าวเราก็จะให้เป็นระบบนะ ฝึก ให้กินเป็นเวลานะไก่ นะครับมันก็จะกินข้าวได้ดีนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะ บางครั้งไก่ที่ ไม่กินข้าวนะ ปกติเนี่ยแต่เขาไม่กินข้าวนะบางทีจิกข้าวแล้วก็จะเรียกสาวๆให้มากินจำพวกนี้นะ อันนั้นนะครับ คือเราถึงเวลาเราก็เอาออกเลยนะถึงเวลาเราก็เอาออกนะครับพอเขาหิวจัดๆนะครับเขาไม่เรียกแล้วสาวๆนะเอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับ มันก็จะทำให้ไก่ของเรากินข้าวได้ดีนะครับ การฝึกนะฮะการฝึกให้ไก่กินข้าวนะครับ เราก็จะทำเป็นระบบนะทำเป็นระบบ เราอย่าไปให้ว่าเราให้ข้าวหรือเอาข้าวไปโยนใส่สุ่มจำพวกนี้ นะครับอย่าไปทำแบบนั้นนะฮะเราให้เป็นระบบนะแล้วว่าให้เป็นเวลานะถึงเวลาเราเอาออกเราเอาออกนะครับ ถึงเวลากินให้กินนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งจำพวกหญ้าพวกเนี้ยนะฮะอิสราเอลนะครับมันก็ จะมีสารอาหารโปรตีนสูงนะครับหรือเป็นพวกหญ้าขนจำพวกนี้นะครับ หญ้านะฮะเราก็อย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาดให้เขากินด้วยนะ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับมีประมาณนี้ก่อนวิธีการฝึกให้ไก่กินข้าวได้ดีนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะทำการฝึกจับเวลานะถ้าเป็นพวกระบบภายในหรือป่วยเนี่ยเราก็รักษาไปควบคู่กันไปนะครับมันก็จะกลับมากินข้าวได้ดีเหมือนเดิมนะครับนะ คลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ